สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะทำ Shadow Board สำหรับตู้รถเข็นหรือว่าตู้เครื่องมือแบบมีล้อ Shadow Board ก็คือบอร์ดที่เราดึงเครื่องมือไปใช้แล้วก็จะมีรูปของเครื่องมือติดอยู่แบบนี้นะครับ นี่เวลาเราใช้เสร็จเราก็เอามาเก็บที่เดิมเราก็รู้ว่าของสิ่งไหนอยู่ตรงไหนมันทำให้ เครื่องมือ ไม่หายแล้วก็ดูเป็นระเบียบนะครับแต่ว่าสำหรับ ตู้เครื่องมือแบบรถเข็นนั้นก็ต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อล็อกไม่ให้เครื่องมือเคลื่อนที่โดยวัสดุที่ผมใช้วันนี้จะเป็นแผ่นยาง อี วี เอ หรือว่ายางโฟมมันจะมีลักษณะเหมือนกับ เสื่อโยคะประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมซื้อมาเป็นม้วน ความยาวก็คือหนึ่งเมตรห้าสิบ ความกว้างหนึ่งเมตรแผ่นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมซื้อมาจากร้านที่อยู่หน้าห้างที่ขายวัสดุก่อสร้างที่จังหวัดระยองนะครับซึ่งจะมีอยู่หลายที่ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนนะครับผมก็นำมาตัดให้ได้ขนาดกับลิ้นชักของตู้เครื่องมือที่บ้านผมหน้าความยาวตรงนี้ก็คือห้าสิบสามเซนติเมตร ความกว้างสี่สิบเซนติเมตรนี่ได้มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องมือมาวางแล้วก็ทำการตัด ลำดับต่อมาก็ให้วาดภาพเครื่องมือลงบนแผ่นยาง ลำดับต่อมาให้หาลังเก่าๆหรือว่าแผ่นรองตัดเพื่อป้องกันมีดทะลุลงไปทำโต๊ะเป็นรอยนะครับมีดแกะสลักเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าปลายมันแหลมคมมากถ้าไม่มีก็ใช้คัตเตอร์แต่ต้องเป็นคัตเตอร์แบบที่ปลายแหลมเอาอย่าง แบบที่คมนะครับแล้วก็กรีดไปตาม ตามร่องนี้ได้เลยครับถ้าทื่อนะครับเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนใบได้นะครับ เราจะต้องหาแผ่นยางเป็นยาง อี วี เอ แบบนี้นะครับ อีกหนึ่งแผ่นจะเป็นสีเดียวกัน หรือจะเป็นต่างสีกันก็ได้นะครับ เพื่อมารองด้านใต้นะครับ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็วางแผ่นที่เราตัด ลงไปนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะ ติดกาว ส่วนที่มันไม่เรียบร้อย ส่วนที่มันเผยอขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ นี่ นี่เช่นเดียวกันนะครับ ติดกาวลงไปบน ให้ติดกับแผ่นด้านล่าง พอกาวแห้ง ส่วนที่เป็นแหลมๆก็จะไม่เพเยอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แน่นติดแน่นดีนะครับ ก็ได้เวลา ทดลองกันนะครับ ว่ามันจะทำให้ ใส่กันได้หรือเปล่านะครับ ตู้เครื่องมือของผมก็เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นระเบียบแค่ชั้นเดียวก่อน ชั้นบน ชั้นล่าง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยังไม่ได้เป็นระเบียบเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่มีเวลาทำ เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำไป มันต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับ สำหรับตู้เครื่องมือที่ผมใช้นี่มันเป็นตู้เปล่า เราก็เลยต้องมาตัดมาเจาะช่องเอาเอง แต่ถ้า คนที่จะเปิดช็อปช่างหรือว่าจะเป็นแบบซื้อให้ลูกน้องใช้ในกิจการของท่าน ก็ซื้อเป็นชุดสำเร็จก็มีนะครับ มีเครื่องมือมาพร้อมเลย แต่ราคาตู้เปล่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ผมจำราคาแน่ๆไม่ได้แล้ว เพราะว่าอันนี้ผมซื้อมานานแล้ว แต่ว่าถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านเข้าไปดูแบบ แล้วก็ไปดูราคาปัจจุบันได้ในเว็บไซต์ที่ผมซื้อมาก็คือเว็บไซต์ ski dot co dot th นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือตรงนี้ให้แล้วก็ผมเอาลิงก์มาแปะเอาไว้ให้นะครับ ท่านจะได้เข้าไปชมได้ง่ายๆสำหรับท่านที่สนใจ งานช่างสนใจเครื่องมือหาความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับสถาปนิก มีงานสถาปนิก เอ เอส เอ Expo หกสิบเจ็ด จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ซึ่งงานนั้นก็จะมีข้อมูลมีสินค้ามีอะไรที่เกี่ยวกับงานช่างมากมาย ผมก็จะไปในงานนี้ด้วยนะครับ โดยผมจะไปวันแรกเลยก็คือวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ผมไปถึงน่าจะประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเป็นต้นไป คือจะไปหาความรู้ใหม่ๆเข้ามาเติมในสมองเพื่อที่จะได้เป็นแหล่งข้อมูลเวลาทำงานเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย ของผมนะครับ งานจัดตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ Impact เมืองทองธานี ส่วนเว็บไซต์ที่ผมซื้อตู้เครื่องมือมาในวันนี้ก็จะไปอยู่ในงานนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแวะไปดูไปอัปเดตราคาสินค้าใหม่ๆนะครับ ท่านที่อยู่แถบละแวกกรุงเทพปริมณฑลก็อย่าลืมนะครับ เผื่อๆได้ไปเจอกัน วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ